งานเด่นๆส่วนใหญ่ผมก็เป็นเชฟโรเลตกับ 1.9 เนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 10 กลางๆ เร็วสุดที่ผมเคยทำไว้ตอน M5 Pro ครับ วิ่งอยู่ประมาณ 9 ต้นๆครับ หน้ายาวถ้างบประมาณการทำผมว่าน่าอยู่ประมาณ 2 ล้าน ก็น่าจะวิ่งเลข 7 ได้ สวัสดีครับ ผมสองยางเปอร์เซ็นต์ครับผม ที่อู่รับทำง่ายๆเลยคือพวกเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับเคลมประกันหนึ่งยันทำสีเลย มี dyno ครับ มีรถสไลด์ มีล้อยางแม็กช่วงล่าง ผมรับทำหมดลูกหมาก โหลดจัดทรงไปยันถึง modify งานไล่ข้างต่างๆ เปลี่ยนเทอร์โบอินเตอร์ หัวฉีดคลัตช์ท่ออะไรประมาณนี้ครับ มีครบเลย งานเด่นๆส่วนใหญ่ผมก็เป็นเชฟโรเลตกับ 1.9 เนี่ยแหละครับ รถรุ่นใหม่ๆ ที่เข้ามาทำต่างกันหลายอย่างอยู่นะ ด้วย CC ด้วยชิ้นส่วนอุปกรณ์หลายอย่างเลยที่จะไม่เหมือนกัน จุดเด่นจุดด้อยมันคนละแบบอะพี่ ก็ส่วนใหญ่เราก็เอาพวกชุดไฟ D-Max มาใส่กับ New Shape อยู่ดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 10 กลางๆ แต่คาดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็น่าจะวิ่งได้ตัวเดียวครับ ผลงานล่าสุดส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะวิ่งงานเล็กๆอยู่ครับ งานใหญ่ยังไม่ได้วิ่งเลย ก็แทบจะเกือบทุกรุ่นนะครับที่ผมมี ผมว่าน่าจะเกิน 10 ก็มีรถแข่งกับ New Shape Vigo มี 1.9 ครับ 3,000 Pro 1.9 Pro ครับ แล้วก็ M5 Pro ครับ เร็วสุดที่ผมเคยทำไว้ตอน M5 Pro ครับ แต่ตอนนั้นวิ่งอยู่ประมาณ 9 ต้นๆครับ ตอนนี้รื้อทำ body อยู่ ใหญ่ที่สุดของที่อู่ก็เป็นหน้ายาวครับ ที่ผมคิดไว้โปรเจกต์จะทำก็คือวางเครื่อง New Shape ครับ หน้ายาวถ้างบประมาณการทำผมว่าน่าอยู่ประมาณ 2 ล้าน ล้านหนึ่งได้อะไรบ้าง ไม่ผมว่าน่าจะมา 2 ล้าน ถ้าล้านหนึ่งน่าจะได้แค่ body มาครับ body ช่วงล่างล้อยาง ถ้า 2 ล้านก็ทั้งคันน่าจะพออยู่อุปกรณ์ต่างๆ ก็น่าจะวิ่งเลข 7 ได้ Remap กับกล่องพ่วง remap ราคาจะค่อนข้างที่จะถูกกว่า แต่ส่วนกล่องพ่วงก็จะสามารถปิดเปิดโหมดได้เปลี่ยนโหมดได้ remap ทางร้านอยู่ 5,000 บาทครับ กล่องพ่วงเริ่มต้นอยู่ 7,900 ครับปิดควันดำเปลี่ยน feeling ในการขับขี่ คือบางคนเขาก็ไม่อยากแบบขับแรงตลอด บางคนก็แบบอยากขับใช้งานบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เลยต้องแนะนำเป็นเล่นกล่องพ่วง คอนเซอร์ตัวใหม่ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามครับผมว่าออฟเซ็ตลึกดีการก็ค่อนข้างที่จะคมดีครับเหมาะสำหรับสายยื่นแล้วก็ยิ่งมีขีบแดงด้วยผมว่าดีเวลาวิ่งสวย โปรเจกต์ปีนี้ที่กำลังจะเกิดก็มี 3,000 Pro ครับที่ทำ body อยู่ที่นาจิตตั้งเป้าก็9ต้นๆครับให้ 3,000 Pro เวลาเท่ากับ F5 ที่เราเคยทำไว้ยังไงฝากติดตามอู่2ยางเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับซอยทางเข้าวัดท่าไม้ครับ Facebook Fanpage ก็อู่2ยางเปอร์เซ็นต์เลยครับภาษาไทยเบอร์โทรศัพท์063ครับ925 4145ครับ